สวัสดีค่ะเพื่อนๆวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ 2 ของวันนี้ที่สาลี่จะทำนะคะ แล้วก็สาลี่นึกสนุกอยากจะทำวิดีโอ tag ขึ้นมานะคะ แท็กนี้เนี่ยในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า YouTube Make Me Buy It นะคะ ก็คือประมาณว่าดู YouTube แล้วแบบว่า ฉันวิ่งออกไปซื้อตามเลยประมาณนั้นสาลี่คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะมีอารมณ์เดียวกับสาลี่บ้างนะคะสาลี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าตั้งแต่ดู YouTube มาบอกตรงๆเลยนะ เลิกอ่าน magazine เลิกเสพสื่อส่วนอื่นๆไปเลย เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าดู YouTube แล้วมันได้แบบอารมณ์แบบ real อะได้อารมณ์แบบคนใช้จริงๆ ไม่ใช่แบบว่ามานั่งโฆษณาหลอกอะไรอย่างเงี้ยกัน ก็เลยตั้งแต่ดู YouTube มาเลยแบบว่าใช้ YouTube เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเลือกซื้อของตลอดเลยนะคะสลี่ก็แนะนำเพื่อนๆทำแบบนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราได้อะไรที่มันมาจากผู้ใช้ผู้บริโภคจริงๆ แต่ว่าก็ต้องระวังไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube มันก็มีหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งแบบแนวจริงใจ แนวแบบหน้าม้าอะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง ทีนี้มาเข้าเรื่องกันในวิดีโอนี้คุณทำฉันเสียเงินนะสลี่จดไว้เรียบร้อยแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยทำอะไรฉันบ้างนะคะ ฉันเจ็บตัวเพราะว่าพวกคุณเหล่านี้มาเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วสลี่ไม่ค่อยซีเรียสนะบอกก่อนเลยนะว่าเวลาที่สลี่ดูคนนู้นคนนี้คนโปรดของสลี่เนี่ยเขาแนะนำนู่นนี่นี่นั่น แล้วสลี่ไปซื้อตามมันได้ผลนะสลี่ดีใจมาก พอมันไม่ได้ผลสลี่ไม่ได้โกรธนะ เพราะว่าสลี่มีความรู้สึกว่าบางทีมันมี Product บางตัวที่เขาใช้แล้วได้ผล มันอาจจะใช้แล้วไม่ได้ผลกับเราก็ได้ อันนี้คือแบบเป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลยนะคะ บอกเอาไว้ก่อนนะว่าไม่ได้โกรธนะที่แบบว่าซื้อมาใช้ตามแล้วแบบมันไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เขาแบบชอบหรือว่าอย่างที่เขาพูดเอาไว้ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมีบางตัวที่สลี่ซื้อใช้ซื้อตามแล้วมันโดน มันก็เลยแบบเหมือนเป็นคละๆกัน เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความพึงพอใจส่วนตัว อันนี้เคลมไว้ก่อนนะคะว่าถึงแม้ว่าฉันจะซื้อตามเธอทำฉันเจ็บตัว แต่ว่าก็ไม่โกรธกันนะ ถ้ามันไม่ได้ผล โอเค ทีนี้ มาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้างสลี่จะเริ่มจากคนแรกที่แบบสลี่ค่อนข้างจะเข้าถึงได้มากที่สุด เพราะว่าเขาเป็นคนลักษณะสไตล์เดียวกันกับสลี่ชอบอะไรคล้ายๆกัน ก็คือคุณมิเชล 1218 นะคะ ตอนนี้เนี่ยนางจะแบบไปออกแนวไลฟ์สไตล์ซะมากกว่านะคะ ไม่ค่อยอินในเรื่องของเครื่องสำอางเท่าไหร่ เพราะว่านางอยู่บ้านแล้วนางก็แบบว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ baby อะไรแบบนี้มาบ้างนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยฉันเจ็บตัวเพราะนางหลายครั้งมากเลย สิ่งแรกที่แบบว่าพอเห็นนางใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบรู้สึกว่านางเว่นเวอร์ก็เลยแบบไปซื้อตามนางมา ก็คือเจ้าตัวนี้ไฮไลท์ของ Dior จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมาโด่งดังปีหลังๆ แต่ว่าคนแรกที่สลี่เห็นใช้แล้วแบบใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือคนนี้แหละคุณมิเชล 1218 เนี่ยเขาเป็น YouTube แบบรุ่นแรกๆเลย ขอบอกนะคะ นี่ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์ high-end ตัวแรกด้วยที่สลี่มี แล้วพอ ซื้อตัวนี้มานะชอบมากเลย เพราะว่ามันมีหลายสีเห็นปะมันมีหลายสีแล้วก็เราสามารถเลือกใช้สีไหนก็ได้ หรือว่าสามารถจะใช้แปรงปัดวนๆก็คือแบบซื้อมาแล้วมันเป็นประโยชน์มาก อันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่แบบนางเว่นเวอร์มาก ตอนที่แบบมันออกมาใหม่ๆ ก็คือ Revlon Lip Butter เนี่ย Color Burst Lip Butter เนี่ย อันนี้รุ่นใหม่นะ แต่ว่ารุ่นเก่ารุ่นแรกรุ่นดึกดำบรรพ์ที่มันออกมาปุ๊บแล้วนางแบบว่าชอบมากสลี่แบบเห็นปุ๊บโอ้ยนางชอบนางใช้ดี นางบอกว่ามันดีมากเลิศหรูก็เลยแบบไปซื้อตามมา แล้วก็ไม่ผิดหวังนะเออสลี่ก็ชอบรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ ถัดมาเป็นอีกอันนึง อันนี้เป็นของ MAC รู้สึกว่านางจะมีวิดีโอที่แบบว่าทำบอกว่า MAC favorite favorite MAC อะไรเงี้ย แล้วอันนี้อยู่หนึ่งในนั้น แล้วสลิก็เห็นเขาใช้ใน tutorial บ่อยๆ เขาบอกว่ามันเป็นครีม shadow ที่แบบ เป็นสีแชมเปญแล้วก็ใช้ได้กับทุกลุคเลยนะคะ แล้วบางทีใช้เดี่ยวๆ แล้วออกจากบ้านเลยก็ยังมีนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น MAC Paint Pot Bare Study นะคะ ซื้อมาใช้อันนี้เนี่ยไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าสลี่รู้สึกว่าใช้แล้วมันทำให้อายแชโดว์ติดทน แล้วก็เป็นสีอย่างที่บอกเป็นสีแชมเปญมันเข้าได้กับทุกลุคจริง ๆ แล้วอันนี้นุ่นรู้สึกจะเป็นขวดที่ 2 กระปุกที่ 2 ของสลี่แล้วนะคะ ชื่นชอบเป็นอย่างมากคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ อีกอันนึง อันนี้ซื้อตามนางแต่ว่าอันนี้สลี่ไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบงงๆ ใช้แล้วไม่ได้ผลหรือยังไงเนี่ยแหละ เป็น Too Faced Lip Liner ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็น Border Line นะคะ เป็น liner ที่แบบเนื้อ <laughs> ไม่มีสีเห็นไหม เวลาทาไปแล้วมันจะแบบ ไม่มีสี มันจะเอาไว้สำหรับใช้ได้กับทุกๆลิปสติกอะค่ะ ลิปสติกทุกสีก็สามารถใช้นี้ได้คือเขาบอกเอาไว้นะว่า ให้ทาตรงขอบลิปด้านบน แล้วเวลาที่สลี่ทาลงไปตรงด้านบนตรงนี้สลี่มีความรู้สึกว่ามันทำให้รองพื้นที่เราลงไว้เนียนแล้วเป็นคราบ เออ ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่คุณมิเชลเขาแนะนำก็คือแป้งเซตคอนซีลเลอร์ใต้ตาของ Bare Mineral อันนั้นนางโปรดมาก แต่ว่าสลี่ซื้อมาใช้แล้วแบบว่ามันขาวไปสำหรับสีผิวสลี่ก็เลยให้คนอื่นไปที่แบบสีผิวเขา ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับแป้งตัวนั้นมากกว่านะ ทีนี้มาถึงอีกคนนึงที่แบบพูดอะไรแล้วสลี่จะแบบ ต้องมีต้องมีนะคะ ก็คือคุณ Wayne Goss นั่นเองนะคะ จริงๆ Wayne Goss เนี่ยเขาก็แบบเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบว่าโด่งดังใน YouTube นะสลี่เนี่ยดูเขามาตั้งแต่เขามี subscriber ไม่กี่พันคนนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยแบบทะลุล้านไปแล้ว คือแบบเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็มีแปรงเป็นของตัวเองทำแปรงเป็นของตัวเองที่สาลี่อยากลองมาก อยากสนับสนุนเขามากนะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาเนี่ยทำให้สาลี่เจ็บตัวอะไรไปบ้าง อันแรกเนี่ยเป็นอันนี้เลย เป็น palette อันนี้จำได้เลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบดู YouTube ปุ๊บปิดวิดีโอออกไปห้างแล้วไปซื้อเลยนะ มันแบบเป็น Smashbox Eyeshadow ค่ะ อันนี้เนี่ยคือแบบเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์มาก เป็นรุ่นมนุษย์หินมาก เป็นรุ่นก่อนที่ Naked จะมาดังเวอร์ค้างตลาดอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบ <laughs> ก่อนหน้านั้นอีกนะคะ เป็น Smashbox Eyeshadow Palette เป็นตัว Musketeer ค่ะ เดี๋ยวสลี่เปิดให้ดู คือเวนเอามาโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็บอกว่า Eyeshadow ของ Smashbox น่ะเป็นเนื้อที่ดีอะไรเงี้ย swatch ให้ดูว่ามันดีนะ แต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึง เขาก็เลยแบบว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์ Smashbox ก็เลยเอามาพูดถึง พอดูจบปุ๊บเห็น swatch สีปุ๊บเชื่อเขาเลยอะ่ะ คือไม่ได้ไปเปิดรีวิวดูอื่นๆ ไม่ได้ไปเปิดดูว่าคนอื่นเขามีความคิดยังไงเลยนะ พอเห็นเขาพูดในวิดีโออันเดียวเท่านั้นออกไปซื้อเลย แล้วก็ใช้ดี <laughs> ใช้สวยนะคะสาลี่ชอบมากเลยโดยเฉพาะ2สีนี้นะคะ เป็นสีที่โปรด แล้วก็สีเขียวนี่ก็เป็นตัวที่โปรดเหมือนกัน ก็เจ็บตัวไป ทีนี้มาอีกเป็น อีกหนึ่งอันที่แบบว่าดูปุ๊บออกไปซื้อปั๊บเหมือนกัน แปรงลงรองพื้นนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นของ Bobbi Brown ชื่อว่า Full Coverage Face นะคะ อันนี้เนี่ยเวนบอกว่าเวนถูกใจมากแล้วก็ซื้อมา 3 อันสาลี่แบบถ้าเวนถูกใจมากซื้อมา 3 อัน ฉันต้องมีสักอันนึงแหละนะคะ ก็เลยแบบว่าออกไปซื้อเลยนะคะ แล้วก็เป็นแปรงที่แบบใช้ได้ดี ซื้อมาแล้วก็ตั้งแต่สาลี่ซื้อมาเนี่ยยังไม่มีปัญหาใดๆให้รำคาญใจเลยสาลี่แนะนำนะสำหรับคนที่แบบมองหาแปรงลงรองพื้นไม่ว่าจะเป็นรองพื้นแบบน้ำหรือว่ารองพื้นแบบผงนะคะ อันนี้ใช้ได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวแนะนำนะคะ ทีนี้มาถึงอีกอันนึงของ Bobbi Brown เหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยเจ็บตัวแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นแป้งของ Bobbi Brown ชื่อว่า Retouching Powder นะคะ แล้วก็สีที่สาลี่ได้มาเป็นสี Peach หน้าตากระปุกเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวแป้งจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เนี่ยตอนที่เวนได้มาก็คือเขาเอามาฮอเอามาขอเหอะนะคะ แล้วก็ลักษณะเป็นรีวิวสั้นๆ หลังจากการใช้ 1 ครั้งถึง 2 ครั้งเนี่ยเขาก็แบบว่าเฮ้ยแป้งนี้มันดีมาก มันแบบมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Bobbi Brown ที่แบบทาไปแล้วมันจะแบบ ไม่รู้ดิทำให้หน้าเป็นนางฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ พอเห็นปุ๊บออกไปซื้อมา แล้วก็แบบพอมาทาปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะหน้าเรามันมันไหม เพราะว่าน้ำมันบนหน้าเรามันไปจับกับแป้งมันทำให้แป้งเป็นคราบนะคะ เป็นคราบที่เราเห็นได้ แล้วพอหลังจากนั้นสาลี่กลับไปดูวิดีโอของเวนอีกครั้งหนึ่งเขาก็เขียนในกล่อง description ข้างล่างว่าแป้งตัวนี้หลังจากที่เขาทดลองใช้ไปหลาย ๆ ครั้งเป็นเดือนแล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นคราบเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแบบพอแป้งบางอย่างสำหรับช่างแต่งหน้า artist ที่แบบเขาแต่งหน้าในเซตเนี่ย บางทีของบางอย่างมันได้ผล ในเซตในกองถ่ายอะนึกออกไหมแต่ว่ามันไม่ได้ผลกับการที่มาใช้ในชีวิตจริงนะคะ ก็บางทีต้องระวังในเรื่องนี้เหมือนกันนะ เวลาที่ช่างแต่งหน้า makeup artist ต่างๆ เขาแนะนำอะไรเนี่ยก็ต้องดูว่า คำแนะนำของเขามันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ในกองถ่ายอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วมันใช้ดีในชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่า แบบนั้นนะมันต้องดูด้วยนะคะ อันนี้มันอาจจะใช้ได้ดีในเซตแบบในกองถ่ายนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงแล้วสาลี่ว่ามันเป็นคราบระหว่างวันนะ ก็ไม่เป็นไรเวนเราไม่โกรธกันนะคะ ทีนี้มาถึงอีกอันนึง แป้งตัวนี้แป้ง Hourglass Ambient Lighting เนี่ย คือตอนที่มันออกมาเนี่ย ออกมาใหม่ๆเนี่ยมีรีวิว 2-3 รีวิวสาลี่ก็ยังเฉยๆอยู่ แต่พอเวนพูดปุ๊บสาลี่แบบ เวนบอกมันเป็นแป้งที่แบบใช้ไปแล้วมันจะเหมือนแบบมีออร่า มีแบบเหมือนออร่านางฟ้าที่ไม่รู้ลงมาจากสวรรค์แบบนั้นแป้งในฝันอะไรอย่างเงี้ย คือเวนพูดปุ๊บสาลี่ไม่คิดอะไรเลย สั่งจึ๊กจึ๊กจึ๊กมีโอกาสสั่งได้ <laughs> มีโอกาสสั่งเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าขอบคุณที่แนะนำกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเวนไม่แนะนำสาลี่ก็ยังจะแบบเรื่อยๆเฉยๆเมื่อไหร่จะได้สั่งก็ไม่รู้ แต่ว่าพอเขาพูดปุ๊บมีโอกาสสั่งเลยนะคะ ก็ชื่นชอบเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นของโปรดของใครหลายๆคนด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงสาวน้อยอินกริดนะคะ ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เนาะ ซึ่งโด่งดังมากสาลี่เนี่ยดูอินกริดตั้งแต่ตอนที่ เขาทำวิดีโอแรกๆมี Subscriber ไม่กี่ร้อยคนก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ใช้คอมพิวเตอร์ Mac ธรรมดาทั่วไปเป็นกล้องจากคอมพิวเตอร์เป็นตัวอัดนะคะ แล้วก็อัดในห้องน้ำด้วยซ้ำไปห้องน้ำในอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะสำหรับใครที่อยากจะทำวิดีโอก็คือไม่จำเป็นจะต้องแบบซื้อกล้องราคาแพง หรือไม่จำเป็นจะต้องเลือกสถานที่สวยๆ ก็คือถ้าคุณอยากจะเริ่มทำก็คือทำไปเลยกับสิ่งที่คุณมีกล้องคอมพิวเตอร์ก็ใช้ไปนะคะ กล้องโทรศัพท์มีก็ใช้ไป ลองดูว่าเราชอบไหมนะคะ จนกระทั่งเราประสบความสำเร็จเราอาจจะลงทุนมากยิ่งขึ้นก็ได้ อินกริดก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง เขาก็เริ่มทำจากอะไรที่เขามีมาก่อนทรัพยากรที่เขามีนะคะ ทีนี้มาดูสิ่งที่สาลี่เจ็บตัวไปกับอินกริดนะคะ ก็คือ Eyeshadow Base Primer ของ NARS อันนั้นเพื่อนๆรู้ว่าเป็น favorite all time favorite ของสาลี่เลย เป็นตัว base ทาก่อนลง Eyeshadow นะคะ อันนั้นมันทำให้ติดทนนานจริงๆสำหรับคนที่มีเปลือกตามันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อินกริดแนะนำแล้วสาลี่ก็ไปซื้อมาเพราะว่าหลังจากที่ลอง Eyeshadow Base ของ NARS ไปแล้วมันได้ผลนะคะ แล้วก็เขาแนะนำตัวนี้เป็นดินสอเขียนตานะคะ Eyeliner ของ NARS อีกเหมือนกัน รุ่นนี้ก็คือรุ่น Larger Than Life Long Wear Eyeliner นะคะ มีด้วยกัน 3 สีเลยด้วยความว่าชอบมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดทนทนกับอากาศร้อนๆของบ้านเราดีนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้สาลี่ไม่ได้เห็นคนอื่นพูดถึงนะคะพอเห็นอินกริดพูดแล้วก็พูดซ้ำๆกันในหลายๆวิดีโอก็เลยไปลองซื้อมาใช้ดูแล้วก็โปรดมากเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าโปรดที่สุดตั้งแต่ใช้มาเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Sally Hansen Mega Shine Top Coat นะคะ พอหลังจากที่อังกฤษพูดก็มีหลายๆคนซื้อตาม เพราะว่านางก็เป็นตัวแม่ของวงการเหมือนกัน ช่วงนี้นางออกไปทางแนวไลฟ์สไตล์นะ ก็จะมีเรื่องความสวยความงามน้อยลงนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ช่วงแรกๆอังกฤษทำแล้วก็ favorite บ่อยมากในวิดีโอของโปรดของเขานะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นลิปกลอสของ NYX ซึ่งตอนนี้สาลี่ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยได้ผลกับสีริมฝีปากที่แบบเข้มๆของสาลี่นะ ตัวนั้นเนี่ยคือลิปกลอสสีเบจนะคะ คือเขาพูดปุ๊บก็หลายๆคนก็ไปซื้อตาม บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ของสาลี่เนี่ยสาลี่ไม่ชอบเพราะว่าสีมันอ่อนไปสำหรับคนปากคล้ำๆอย่างสาลี่นะ แต่ถ้าเกิดเอาไปตบทับลิปสติกก็สวยสวยอยู่นะคะ ทีนี้ถัดมานะคะ MakeupByTiffanyD วิดีโอนี้คงจะยาวมากเพราะว่ามีเยอะ ฉันเจ็บตัวมาเยอะกับวิดีโอ YouTube เนี่ยนะคะ MakeupByTiffanyD เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นแบบ คนทำรุ่นแรกๆเหมือนกันนะคะ อันแรกเลยที่สาลี่เห็นเขาใช้อย่างต่อเนื่อง ใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วพอเห็นเขาใช้ต่อเนื่องแล้วแสดงว่ามันต้องดีก็คือเจ้าตัวนี้ MAC Mineralize Skin Finish Natural ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งเอาไว้ทาเดี่ยวๆก็ได้ หรือเอาไว้ตบเซตทับรองพื้นก็ได้ เป็นแป้งเนื้อบางเบานะคะ เจ้าตัวนี้มีข้อเสียอย่างเดียว คือเวลาใช้อย่าใช้ flat เวลาถ่ายรูปอะค่ะ มันจะเด้ง มันจะทำให้หน้าดูมันวาว แค่นั้นเองที่เหลือดีมากเป็นแป้งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะคะ มาถึงอีกอันหนึ่ง Bite Lipstick ตัวนี้จริงๆสาลี่เห็นคุณมิเชล 1218 เนี่ยใช้แล้วนะคะ ใช้ก่อนใครเพื่อนเลยด้วยซ้ำไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนานเหมือนกันแหละ มันเพิ่งมาเริ่มบูมใช่ไหมคะ แล้วพอ Makeup by Tiffany D เขาบอกว่ามันเป็นลิปสติกตัวใหม่ตัวโปรดของเขาเลยสาลี่ก็เลยโอเค สั่งกดคอมพิวเตอร์สั่งเหมือนกันนะคะ Bite Lipstick มาถึงอีกคนนึงเป็นคุณ Emily Noel ค่ะ คุณคนนี้เนี่ยเขาก็จะรีวิวของเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ของส่วนใหญ่เนี่ยมีตั้งแต่ราคาถูกถึงราคาแพง แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่สาลี่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นของราคาถูกๆถึงราคากลางๆ จะไม่ค่อยมี high-end เท่าไหร่นะคะ คุณ Emily Noel เนี่ยสิ่งแรกที่นางทำวิดีโอแล้วฉันไปเจ็บตัวมาเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ Blush On ของ The Balm พอเขารีวิวทั้งรุ่นปุ๊บสาลี่แบบมันยังไม่มาไทยแล้วจะซื้อยังไงวะเนี่ย แล้วเผอิญว่ามันเข้าไทย มันเข้าไทยเร็วมาก แล้วมันเข้าไทยอยู่ที่งานแฟร์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สาลี่พอรู้ปุ๊บ รีบบึ่งไปเลย บึ่งไปเลยค่ะ ไปซื้อมาเลยวันแรกๆที่มันตั้งเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังนะ เจ้าตัวนี้เป็น blush on เนื้อดีอันนึงเลยอะที่แบบทาแล้วแบบ มีความสุขนะคะ อีกอันหนึ่งที่นางชื่นชอบแล้วนางก็บอกว่ามันเป็นแบบว่าติดโผ favorite ประจำปีเลยนะ ประจำปี 2 ปีซ้อนด้วยซ้ำมั้ง ก็คือลิปกลอสตัวนี้จาก Buxom ซึ่งสาลี่ทำรีวิวไว้แล้วนะว่ามันเป็นตัวโปรดสาลี่มีลิปกลอสไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีหลายแบรนด์อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบทาแล้วชอบ แล้วกลิ่นของมันเนี่ย มันให้ความรู้สึกมิ้นท์มิ้นบนริมฝีปากของเพื่อนๆนะ แต่กลิ่นของมันคล้ายๆจะเป็นคาราเมลวานิลา มันแบบ สำหรับคนที่แบบชอบขนม ชอบกินขนม ชอบทำขนมมาสาลี่ก็ว่าน่าจะชื่นชอบเจ้าตัวนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่รักความรู้สึกมิ้นมิ้นแบบนั้นก็น่าจะชอบ อีกอันนึงค่อนข้างจะใหม่ล่าสุดเหมือนกันสาลี่เห็นนางทำวิดีโอเป็น Maybelline Master Glaze ตัวนี้เป็นครีม blush ที่หาซื้อได้ตาม drugstore แล้วก็อีกอันนึงที่นางเวิร์นเวอร์ไปก็คือเจ้าตัวนี้ Maybelline Master Glaze Master Highlight นะคะ ตัวนี้อันนี้ล่าสุดมากสาลี่จะต้องทำรีวิวด้วย เพราะว่า มันเป็น mix เป็นความรู้สึกที่ mix เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือนางแนะนำก็เลยไปซื้อมา เดี๋ยวมาดูในวิดีโอรีวิวแบบล้ำลึกแล้วกันว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ทีนี้มาถึงบาบาร่า บาบาร่าเพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักนางเป็น YouTube ฝั่ง UK นะคะ แล้วช่วงนี้สาลี่ก็ติดดู YouTube ของ Beauty Guru ทางฝั่ง UK มากกว่า US อีก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าโทนสไตล์การแต่งหน้าสไตล์การแต่งตัวของเขา มันเข้าถึงได้แล้วมันแบบมันเป็นสิ่งที่เราใช้ได้ทำได้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าทางโทน US เนี่ยหลายคนเลยนะเขาจะแบบ makeup เขาจะจัดเต็มมากนะคะ เขาจะแบบ รองพื้นจัดเต็มหน้าจัดเต็มตาจัดเต็ม แต่ว่าทางฝั่ง UK เขาจะแบบเน้นความงามในแบบของตัวเองนะสาลี่ก็มีความรู้สึกเออมันเข้าถึงได้ก็เลยชอบดูทางฝั่งนู้น มาถึงบาบาร่าบาบาร่าจากช่อง ThePersianbabe นะคะ Persian Babe เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ช่องของทุกคนเอาไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างเพื่อนๆลองแวะไปชมเขาดูนะบาบาร่าเนี่ยแนะนำหนึ่งตัวที่สาลี่ไม่เคยเห็นใครพูดถึงเลยนอกจากบาบาร่าก็คือเจ้าตัวลิปกลอสตัวนี้จาก MAC นะคะ ชื่อรุ่นก็คือรุ่น Plus Glass นะคะบาบาร่าบอกเนื้อมันดีมาก แล้วมันก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเหมือนตัวปกติที่ดังๆอ่ะ MAC เขาจะดังในเรื่องลิปกลาสใช่ไหมตัวนั้นอะลิปกลาสตัวนั้นจะดัง แต่ว่าอันนี้เป็น Plus Glass นะคะ อันนี้ไม่เหนียวไม่เหนอะนะคะ ทาแล้วแบบเป็นเนื้อลิปกลอสที่ดีมากๆ ก็ขอบคุณเขาด้วย มาถึงคุณ RAEview กันบ้างนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าคุณโมเมเขาแบบพูดเอาไว้ว่าเขารู้จักคุณ RAEview นะคะ RAEview เป็น beauty guru ที่จะรีวิวของ high-end ต่างๆ เวลาที่สาลี่จะซื้อของ high-end สาลี่ก็จะเปิดไปดูวิดีโอของเขานะคะ มีอยู่อันนึงที่สาลี่เห็นเขาใช้ในวิดีโอปุ๊บ แล้วเขาบอกว่ามันดีมาก มันเป็นหนึ่งตัวที่ดีในรอบหลาย ๆ ปีของ Dior สาลี่บอกมันเป็นขนาดนั้นเลยขนาดคุณรีวิวเนี่ยเขาใช้ของ high-end มาตลอดเวลาเนี่ยไม่รู้กี่ปีเขาบอกว่าอันนี้มันดีมากเป็นดีที่สุดในรอบหลายๆปีไม่ได้ไม่ได้แต่ต้องมีก็เป็น palette นี้ของ Dior ค่ะเป็น Eyeshadow Palette อันแรกเลยของ Dior ที่สาลี่ตัดใจซื้อเดี๋ยวเอาแปรงออกก่อนเป็นลักษณะแบบนี้สวยมากนะคะเนื้อสีสวยมากแล้วก็คือเนื้ออายแชโดว์ของ Dior เนี่ยสีเขาจะจางๆเป็นสไตล์แบบฉบับของเขาอยู่แล้วเวลาซื้ออายแชโดว์ของ Dior อย่าไปคาดหวังว่าจะได้เม็ดสีแบบ Urban Decay แบบ NARS อย่างนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่โทนสไตล์ของเขาเราต้องดูด้วยว่าแบรนด์ของเขามันเน้นจุดไหนใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยถือว่าเนื้อสีใช้ได้โอเคอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในโซนบางแต่ว่ายังเป็นเนื้อสีที่เห็นชัดอยู่นะคะแล้วก็ ตัว packaging มันสวยดีอะแล้วก็ตัวปริ้นลายนูนของเขาอะเพื่อนๆเห็นปะปริ้นลายนูนของเขามันแบบเป็นรูปดาวๆน่ารักดีค่ะอันนี้เป็น limited edition นะแล้วก็คุณรีวิวบอกว่าคุณภาพมันดีน่าซื้อเก็บดิฉันก็ไปซื้อเก็บมาตามที่นางพูดไม่มีเถียงใดๆทั้งสิ้นชอบแล้วก็เป็น palette หนึ่งที่แบบใช้แล้วแบบเวลาใช้ออกงานนะแบบ มีความสุขมากเพราะว่าอายแชโดว์แต่ละเนื้อมันแบบเล่นแสงความวาวนี่ต้องยกให้เขาเลยทีเดียวนะรุ่นนี้อีกหนึ่งคนที่สาลี่จะพูดถึงก็คือคุณเฟอร์ค่ะจากช่องFleur DeForce ถ้าสาลี่ออกเสียงไม่ผิด Fleur DeForce นะคะเป็นเพื่อนกับอินกริดสาลี่ก็รู้จักเฟอร์มาจากอินกริดเนี่ยแหละแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่พอเฟอร์ใช้แล้วพูดถึงสาลี่แบบฉันจะต้องมีนะคะพอไปเจอปุ๊บตอนนั้นมันยังไม่เข้าเมืองไทยด้วยไปเจอที่ร้านฮิ้วปุ๊บซื้อเลยคือไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่า เห็นเฟอร์รับประกันเอาไว้แล้วว่ามันดีแล้วก็เขามาทำ demo ทาให้ดูอ่ะมันก็แบบเนื้อมันแบบดีมากอะไรเงี้ยก็ซื้อตามเขาเลยก็คือเจ้าตัวนี้ YSL รู้สึกจะเป็น Tint Gloss Volume อะไรไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อเต็มไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตอนได้มาสาลี่ประทับใจปลื้มมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีตัวตายตัวแทนแล้วแล้วก็ถูกกว่าด้วยสาลี่ว่าดีกว่าด้วยนั่นก็คือตัว Catrice ที่สาลี่เพิ่งทำรีวิวไปนั่นเองก็ยังไงไปเช็ครีวิวแล้วกันเกือบจะหมดแล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วพูดถึงคนนี้สักนิดหนึ่งคุณ Lisa Eldridge นะคะก็เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังแบบอยู่โซนฮอลลีวูดแต่งหน้าดาราฮอลลีวูดมาเกือบทุกคนแล้วเหมือนกันนะคะแล้วตอนนี้นางก็ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเท่าไหร่เพราะว่านางไปเป็นช่างแต่งหน้าให้กับช่องของ Chanel นะคะเมื่อก่อนสาลี่ดูวิดีโอของคุณลิซ่าเกือบทุกวิดีโอตั้งแต่นางยังไม่ค่อยดังแล้วก็ตามไล่ดู วิดีโอเก่าๆ แล้วก็แบบเวลานางใช้อะไรจะจดมาก จะแบบทำเอาไว้เลย โดยเฉพาะวิดีโอแปรงของนางอะแปรงสุดโปรดของนางอะจดเลยค่ะ ชอบอยากได้อะไร คือจริงๆอยากได้หมดทุกอย่างที่นางพูด แต่ว่าบางอย่างมันราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ แล้วก็เราต้องมีการเก็บเงิน มีอยู่อันนึงที่แบบเห็นนางใช้ปุ๊บแล้วแบบเป็นคนแรกมั้งที่ใช้แล้วเป็นคนแรกที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดัง นั่นก็คือ lip liner ของ Number 7 สีนูดนะ สีนูดสาลี่ไม่มีตอนนี้หมดหมด ตอนนี้มีสีแดงกับสีชมพูนะคะ แต่ว่า นางชอบสีนูดมากนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่า ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันโด่งดังไปในทุกระดับชั้นจริงๆอะ่ะ Number 7 น่าจะไปขอบพระคุณนางนะ จริงๆ แต่ว่าจริงๆ แล้วคุณลิซ่าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเครื่องสำอางของ Number 7 ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลิซ่าใช้สาลี่อยากได้หมดนะคะ แล้วก็เท่าที่ลองมาหลายๆ อย่างที่คุณลิซ่าแนะนำสาลี่ก็ชอบนะชอบหมดเลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวเด่นมากที่แบบว่าเขาเป็นตัวจุดประกายให้มันดังพลุแตกเลยนะคะมาถึงอีกคนนึงสาลี่เพิ่งจะดูเขาไม่นานนี้นะคะ แต่ว่าก็ชื่นชอบสไตล์การทำวิดีโอของเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือคุณสแมนตานะคะ คุณแซมสแมนตาชื่อช่องของเขาสแมนตาโชแมนนะคะ เขาซื้อ blush on ตัวนี้ของ MAC รุ่นใหม่มานะคะ เป็น MAC Mineralize Blush ชื่อสีว่า Petal Power นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสีที่แบบสวยมาก แล้วก็เขาเวิ้นเวอร์ไปอยู่ 2 วิดีโอไหมสาลี่ก็เลยแบบไม่ได้แล้วนางเวิ้นเวอร์ขนาดนั้นฉันต้องไปซื้อมามั่ง เพราะว่าตอนที่เขาใช้อะค่ะ คือคุณสแมนตาเนี่ยเขาเป็นคนขาว พอเขาใช้ปุ๊บสีมันจะชัดมาก แล้วมันก็จะสวยมาก เป็นพวงแก้มที่แบบอุ้ยมันละมุนมาก มันแบบเด่นขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จริงๆสาลี่ชอบอันนี้นะ ชอบแต่ว่าเวลาใช้จะต้องลง base ให้ดี base รองพื้นเนี่ยให้ดี เพราะว่าปกปิดริ้วรอยต่างๆ ให้มันเรียบเนียนซะก่อนก่อนจะใช้อันนี้แล้วแบบสีสวยมากจริงๆนะคะ ทีนี้มาถึง Beauty Guru ฝั่งคนไทยบ้างสลิก็ดูนะ ไม่ใช่ไม่ดูนะคะ มาถึงคนไทยที่สลิเห็นใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บแล้วจะต้องมีให้ได้ นั่นก็คือคนแรกน้องโบสลิดูน้องโบประจำอยู่แล้วนะคะ ตัวที่น้องโบใช้ปุ๊บ เอามารีวิวปุ๊บ พี่สาลี่จะต้องมีก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Dior Gold Maximizer Light Boosting Primer ตัวนี้ค่ะ เห็นน้องโบใช้แล้วโบบอกมันดีนะพี่สาลี่แล้วมีการคอมเมนต์ไปถามโบมันดีจริงใช่ไหมพี่จะไปซื้อแล้ว โบบอกดีพี่สาลี่ดีก็จัดมาตามนางเลยนะคะ โอเค ขอบคุณน้องโบนะ แนะนำสิ่งดีๆ อันนี้เป็นไฮไลท์แบบตัวโปรดเลยนะ เป็นไฮไลท์แบบ น้ำที่ทำให้แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำให้ผิวดูดีมาก อันนี้แนะนำนะคะ แนะนำสำหรับคนทุกรุ่นทุกวัยด้วยนะคะ อีกอันนึงที่โบใช้แล้วจริงๆสลิไม่เคยคิดจะหยิบมาใช้เลย พอเห็นโบใช้ปุ๊บ เฮ้ยโบก็ใช้ได้สลิก็น่าจะใช้ได้นะคะ ก็คืออันนี้ของ Etude House นะคะ เป็น Aloha ตัวนี้ นั่นก็คือแป้ง ตัวไฮไลท์กับตัว contour อันนี้ของ Etude House ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ พอเห็นโบใช้ในวิดีโอแล้วโบมาเป็น favorite ด้วยสลิก็เลยแบบเออโบใช้ได้พี่สลิก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เพราะเราสองคนเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่แบบวิงเวอร์อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็น shimmer ใหญ่ๆเกรดใหญ่ๆเราไม่ชอบ แต่พอเห็นโบชอบใช้อันนี้พี่สลิก็เลยไปลองซื้อมาก็ชอบนะคะชอบอันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวเข้มกว่าสาลี่เนี่ยสาลี่ไม่แนะนำนะเพราะตัว contour มันอาจจะเบาไปสักนิดนึงมันอาจจะไม่เหมาะกับคนผิวเข้มมากๆนะคะ แต่ว่าสาลี่ยังใช้ได้อยู่นะคะ ทีนี้มาถึงอีกคนหนึ่ง TK อันนี้คือแบบเห็นนางใช้แล้วปรึกษานางด้วยนะคะ ปรึกษานางว่า TK เอาจริงเหรอดีไหมเนี่ย TK บอกก็ดี TK ชอบมากเลย ชอบของพวก Naked ด้วย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ Lorac นะคะ Lorac Pro 2 พอเห็นนางใช้ก็เว่นเวอร์ตั้งแต่นางใช้แล้ว แล้วก็มีการ confirm กันเรียบร้อย TK เอาดีไหมเอาดีไหม TK บอกดีนะ มันก็ดี โอเค TK จัดมาแบบนั้นเลยเจ็บตัวไปนะคะ อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายไม่พูดถึงก็ไม่ได้ คุณโมเมสาลี่ก็ดูคุณโมเมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแล้วแต่นะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบเห็นโมเมใช้แล้วแบบมันติดโผ favorite ประจำปีของเขาด้วยเนี่ย ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น blush on ของ Illamasqua เป็น blush on แบบครีมของ Illamasqua นะคะ สาลี่ไม่ค่อยสนใจแบรนด์นี้เท่าไหร่แบรนด์ Illamasqua เนี่ย แต่พอเห็นมันติดโผประจำปีเนี่ย เออ มันน่าจะเป็นครีม blush ที่ดีใช่ไหม ก็เลยไปลองซื้อมาใช้ดูสีที่สาลี่ลองซื้อใช้เนี่ยสี Dixie นะคะ ถามว่าชอบไหมจริงๆ ไม่ได้เป็นตัวโปรดที่สุดของสาลี่นะ แต่ว่าเป็นตัวครีม blush ที่ดีตัวหนึ่งแล้วก็หยิบทาง่ายนะคะ หยิบใช้ง่าย ยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็นคนผิวแห้งนะสาลี่แนะนำเจ้าตัวนี้เป็นอย่างยิ่ง คนผิวมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยแนะนำเจ้าตัวนี้เท่าไหร่ คนผิวแห้งใช้ดีซื้อนะคะ เอาละค่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้นะคะ YouTube Make Me Buy It เธอทำฉันเสียตังค์นะคะ ก็เป็นทั้งหมดเลยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าสาลี่เนี่ยใช้ YouTube วิดีโอทาง YouTube เนี่ยเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการซื้อของนะคะ มันก็เลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบพอสาลี่เห็นปุ๊บแล้วสาลี่เห็นหน้าคนนั้นลอยมาเลยอะจริงๆนะพอเห็นผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วแบบเออมันเป็นหน้าคนนั้นที่แบบมาอยู่ในหัวที่แบบเออเธอนั่นแหละทำฉันเสียเงินนะคะ เพื่อนๆก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีอารมณ์นี้นะคะ ใครทำเพื่อนๆเสียเงินบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันบ้าง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่สาลี่ทำเพื่อนๆเสียตังค์ไปบ้าง ก็คอมเมนต์มาคุยกันคอมเมนต์มาบอกกันว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วไม่ชอบเป็นยังไง คนที่อ่านคอมเมนต์เขาจะได้มีความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์มากขึ้นด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอแท็กอันนี้ของสาลี่สาลี่ก็สนุกมากเลยที่ได้ทำแท็กนี้นะคะ ได้พูดถึงคนโปรดของสาลี่หลาย ๆ คน แล้วก็พูดถึงการเจ็บตัวของตัวเองด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ แล้วก็สาลี่จะทำการแท็กคนอื่นๆ ที่กล่อง info ด้านล่างด้วย เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มีวิดีโอแบบนี้มาดูกันอีกนะคะ หวังว่าคงจะชอบ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่นั่งชมกันมาจนถึงท้ายวิดีโออันนี้นะคะ หวังว่าคงจะชอบแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย